อ่ามาดูข้อ สามสิบสี่ นะครับ สถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ตอบคำถาม สามสี่ สามห้า นะครับอ่าเขาก็ให้ข้อมูลมาดังนี้นะครับ ในการวางแผนระบบการเดินรถไฟฟ้าระหว่างสถานี สอง สถานีคือสถานีกอไก่สถานีขอไข่ ซึ่งอยู่ห่างกันเป็นระยะทาง S เมตรนะครับ S เมตร ในแนวเส้นตรง โดยรถไฟรถไฟเริ่มเคลื่อนที่จากจุดจากจุดนิ่งที่สถานีกอไก่ ไปจุดหยุดนิ่งอีกอีกครั้งที่สถานีขอไข่ รถไฟมีความเร่งสูงสุดเท่ากับ A เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โดยรถไฟจะเคลื่อนที่แบบระบบขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติเป็น สาม ช่วงดังนี้ ช่วงแรก ช่วงเวลา t วินาทีแรก รถไฟมีความเร่งเพิ่มขึ้นในอัตราสม่ำเสมอจาก ศูนย์ ถึง A เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ช่วงกลางรถไฟจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ช่วงท้าย t เวลา t วินาทีก่อนรถไฟถึงสถานีขอไข่นะครับ รถไฟจะชะลอตัวในลักษณะที่มีความเร่งลดลงในอัตราสม่ำเสมอจาก A ถึง ศูนย์ นะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและความเร่งของรถไฟนี้ที่เคลื่อนที่จากสถานีกไปยังสถานีขอเป็นดังนี้นะครับ ก็ให้รูปมาด้วยนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์ผิดนะครับ ข้อนี้ก็คือไม่สามารถหาได้นะครับ ถ้าเกิดจากตามรูปนะครับ ก็คือให้เนื่องจากมันมีความขัดแย้งกันของของโจทย์ให้ให้กราฟมาเป็นความเร่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดูที่ความเร่ง A นะ ที่ความเร่ง A ที่ความเร่งคงที่ที่ A เนาะในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่สองที่เขาบอกในโจทย์ถูกไหมคือช่วงกลางนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ ช่วงกลางรถไฟจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ความเร็วนะครับ ไม่ใช่ความเร่ง ความเร็วคงตัว หมายความว่าถ้ามีความเร็วคงตัว ความเร่งต้องเป็น ศูนย์ ความเร่งเป็นศูนย์ ถูกไหม แต่ในกรณีนี้เขาให้ความเร่งมาเป็น A นะครับในช่วงกลาง ซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถหาได้นะครับในข้อนี้โจทย์เราไม่สามารถหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแปลงโจทย์นะครับเป็นนิดหน่อยนะครับ เพื่อหาค่าให้ได้นะครับ ในโจทย์ข้อนี้ลองเปลี่ยนความเร่งนะครับ เป็นความเร็วนะครับ ถ้าเปลี่ยนความเร่งเป็นความเร็วนะครับ เป็นกราฟของความเร็วแทนนะครับ แล้วเปลี่ยนทุกตัวนะครับ ทุกความเร่งให้เป็นความเร็วหมดนะครับ เราก็จะสามารถหาได้นะครับอลองดูข้อ สามสิบสี่ ถ้าเราเปลี่ยนความเร่งเป็นความเร็วหมดแล้ว เราจะได้อะไรนะครับในข้อนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่รถไฟเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนั้น รถไฟวิ่งด้วยความเร็วคงตัวกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้เราดูจากกราฟเลยนะครับ นี่ก็เป็นกราฟแบบนี้เนาะถ้าเกิดอันนี้เป็นความเร็วนะครับ ความเร็วตรงนี้เป็น A เนาะแล้วคราวนี้เขาบอกเขาถามว่าในช่วงเวลาที่รถไฟเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนั้น รถไฟวิ่งด้วยความเร็วคงตัวกี่เมตรต่อวินาที ก็ต้องตอบ A นี่แหละครับนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นความเร็วนะครับ จากข้อนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าที่เขาหมายความจริงๆนะครับ คนตั้งโจทย์เขาหมายถึงอะไร แต่ในข้อนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นความเร่งเป็นความเร็วจะตอบ A นะครับ ข้อนี้ก็จบนะครับ